นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ขุนไม่ขึ้น ผมผิดเอง เป๊ปรับปั้นคัลวินฟิลลิปไม่รุ่งกับซิตี้ รีดฟอร์มไม่ออก เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกปากแสดงความรับผิดชอบว่าไม่อาจรีดฟอร์มเก่งจากคัลวินฟิลลิปออกมาได้ จนทำให้อดีตสตาร์ทีมลีดยูไนเต็ดย้ายมาตกระกำลำบากกับเรือใบสีฟ้า กวาร์ดิโอล่าคว้าตัวคัลวินฟิลลิปจากลีดยูไนเต็ดในราคา 45 ล้านปอนด์หรือราว 2,114 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แต่ถึงขณะนี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกแค่ 5 นัดเท่านั้น และทำให้กุนซือเลือดกระทิงมองว่าเป็นความล้มเหลวของเขาเองที่ไม่อาจปลุกปั้นกองกลางวัย 27 ปี ได้เหมือนที่เขาเคยระเบิดฟอร์มสุดยอดกับยูงทอง มาเซโล บิเอลซาทำให้คัลวินฟิลลิปมีอาชีพที่ยอดเยี่ยมที่สุด กวาร์ดิโอล่าเอ่ยเมื่อวันที่ 27 กันยายน ถึงอดีตนายใหญ่ของถิ่นเอลแลนด์โรด ผมรักสิ่งที่มาเซโลทำให้กับคาวิน เรามีแนวทางการเล่นเป็นของเราเอง บางครั้งมันอาจกระเสือกกระสนบ้าง ขณะที่สไตล์ของลีกเหมาะสมกับเขามากที่สุด สโมสรคุยกับเขาแล้ว เพราะเขาไม่ได้เล่นมากนัก เขาบอกว่าไม่ผมต้องการอยู่ต่อ เราดึงคาวินมาที่นี่ด้วยคุณภาพของเขา เขาเปิดใจกว้าง เขาต้องการเรียนรู้เสมอ อย่างไรก็ดี ถึงขณะนี้ฟิลลิปมีโอกาสได้ลงสนามให้กับซิตี้มากขึ้น หลังจากโรดี้กองกลางทีมชาติสเปนได้ใบแดงจากเกมลีกนัดล่าสุด ที่เรือใบสีฟ้าบุกไปสยบนอตติงแฮมฟอเรสต์2-0 งานนี้ป๋าก็คงจะยอมแพ้แล้วล่ะครับสำหรับคาวินฟิลลิปว่ายังไงก็คงจะขุนไม่ขึ้นแล้ว แบบนี้อนาคตของฟิลลิปจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอติดตามกันแล้วล่ะครับ จับติ้วคาราบาวคัพรอบ 4 แมนยูอ้วกพุ่งชนนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลยิ้มหวาน จับติ้วคาราบาวคัพรอบ 16 ทีม แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกระดูกชิ้นโตเข้าให้จนได้ หลังผลการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 4 เมื่อวันพุธที่ 27 กันยายน ต้องบู๊กับนิวคาสเซิลโจทก์เก่าจากนัดชิงดำปีก่อน ขณะที่ลิเวอร์พูลเจองานเบาได้ฟาดเกือกกับบอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำศึกรอบ 16 ทีมสุดท้ายถ้วยคาราบาวคัพด้วยการเผชิญหน้ากับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันอีกรอบ หลังเปิดบ้านขยี้คริสตัลพาเลซ3-0 ในเกมรอบ 3 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยทีมผีแดงจะลงเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลที่โชว์ฟอร์มเขี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบ 3 ด้วยสกอร์ 1-0 และจะเป็นการรีแมตช์ในนัดชิงชนะเลิศรายการนี้ในซีซั่นก่อน ซึ่งทีมของกุนซือเอริกเทนฮากพิชิตสาลิกาดงด้วยสกอร์ 2-0 ด้านลิเวอร์พูลซึ่งล้มเลสเตอร์ซิตี้3-1 ในรังของตัวเองในรอบ 3 มีโอกาสผ่านเข้ารอบลึกได้อีกครั้ง เนื่องจากจะได้เล่นกับบอร์นมัธแม้ต้องเป็นฝ่ายออกไปเยือนทีมรองบอลก็ตาม ขณะที่อาร์เซนอลจะเปิดศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเวสต์แฮมที่สนามลอนดอนสเตเดียม โดยสรุปผลการจับฉลากประกบคู่ศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายมีดังต่อไปนี้ แมนฟิลด์พบพอร์ตเวล อิปสวิชพบฟูแล่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิล บอร์นมัธพบลิเวอร์พูล เชลซีพบแบล็กเบิร์น เวสต์แฮมพบอาร์เซนอล เอเวอร์ตันพบเบิร์นลีย์ เอ็กเชเตอร์พบมิดเดิลสโบรทั้งนี้การฟาดแข้งฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้าย ถูกกำหนดเอาไว้ให้ดวลกันในระหว่างสัปดาห์ของวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ยังไงใครที่เป็นแฟนทีมไหน หรือแอบเชียร์ทีมไหนอยู่ ก็ติดตามชม ติดตามเชียร์กันได้นะครับ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน